ก็มากิน
เอ้ยกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง อ่าตอนนี้มีหาก้อยหอย
ก้อยหอยแม่นก้อยหอยก้อยหอย
กับปู
ฮะ
ก้อยหอยผู้ปุ๊บอีปู
ปูหน้า
ก้อยหอย อ่าปุ๊บอีปูพี่น้องอีปู
อืม
ปูนาปูนา ขาเก
อืม
เอาลงมือได้หรอบ่
ลงเลย
ลงมือลงมือเลย
อันนี้เริ่มมักตำย่านก็ได้นะ
อ่า
เนี่ยมักตำย่านก็ได้
อืมตำย่างคือกินบ่เนี่ย
กินเด้อเมื่อคืนเนี่ย
ถามพี่น้องเคยกินเนี่ยบอกมักตำย่าน ยังมายื่งเบื้องหน้าได้หน้าแรง
อือฮึ
มาแล้วแหละมาไว้หั่นล่ะ
มาตะแรกมา
แซ่บเด้อพี่น้อง
ทีมเด้อก็ยายจะถือมาใกล้นี้เลยจะถือหาย
กินเส้น
แล้วพี่น้องนะไป
ครับ
เราจะ
เด็บแปร
มันเบิดเอาเฮ้ยเราจะนวดก็แก้
ฮะกินบุเป็น
อืม
ชูกินให้กูแน่อะกูบ่อยากยำ
มันเป็นเครือมันบอกหมากมันบอก
จำ
เอาไว้ป้นเอาไว้ป้นเขาคือบอกไปมกอันนั้นทำนะปะแปะปะจุน
อืมข้าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วกันมั้ง
มกแล้ว
นกปลาไว้
ไม่เรื่องป้น
ไม่เรื่องของคุณ
คือมาใส่หนูพุงเล่าวบ่
ไม่หยัง
หนูพุง
ไม่อยาก
หนูพุงนั่นซื้อมาจะใส่
เราพูดกับเกี่ยวเขา
อืมเป็นปลาแหล่แล้วบัด
กินข้าวซุ่มแซวแม่บอกเขาเอิ้นได
อืม
อืม
กินหลายคนนะเขาเอิ้นหยัง
ต้มแซ่บ
กินข้าวซุ่มแซวบอก
ตุ้มโฮม
ตุ้มโฮม
ตุ้มโฮมครบญาติ
อืม มันจะว่าไอ้ปูเนาะ
รู้แม่น้ำมันหมูกับปู
เอายับไปหาตาแล
มันหมูน้ำมันหมู
ยับไป
ปลา
ไปบ่จำเอา
ยับไป เออ
กูนี่บ่จำ
ค่อยบ่กินได้ค่อยกินการยำ
คือข้าวยำ
มาหยัง แกงหมูเนาะ
เรื่องกระป๋อน
จับมาถูก
นั้นพอยำหอยก็ยังอยู่ขี้คานอยู่
อืม
ไม่มงถิ่มเนาะ
อืม
นี่เด้
ไปโอ้โหโหสังขยะ
แค่ตรงเสือไว้อะ
แม่บอกธรรมชาติบอกเนาะ
แม่ขยะนั้นเอามาพี่
ตรงเสือก็ได้ตรงเสือเจ้าของ
อืม เนาะหยะยัง
สี่ตาแล้วยังบ่เห็นอยู่
คือเอา กินบ่ได้ยายแปะมันแก่
โอเคมันอ่อนๆจริงเลย อ๋อ
เขาเอามาขายเด้อ
แค่ที่เราก็หักเนาะ
อ่าตัว
จะเสียหายโค้งไม่ถือค่ะ
เหรอ
อืมเป็นมัน
เป็นเรื่อง
กัดตัวได้ของฉัน
ยังกัดบ่ได้
นี่กินใจมัน
นี่ดิ
หามึงเอ้ย
ไปกินแกงใส่ ใส่ เขียดหรือใส่ผักอะไร ขี้ขมมาเนาะ
ผมมีอยู่เลย
กระปูเนี่ย
ที่ขมยายตูนมีอยู่
บ่มีเกล็ด
เคยได้ตัวนั้นก็
มียังเหรอ
เสียอะไรแล้วก็ปูเอาให้ไปกินนะ
อืออือ เฮ็ดจิเหรอ
อ่า มา เอาให้กินนะ
มันตาเกตนะน่ะ
ไม่หยัง
อืม
ผักขี้ขมมันต้องจืด
มีอยู่ยายตูนมีอยู่
ไม่ใช่
เห็นยายตูน
เดี๋ยวมันพันเกิดกันหรอก
เขากินแม่พัก
ยายแต่บ่กิน
มาคือไปดิ
มึงกินหรอใคร
กินโลดนะฮะอืม เมื่อคืนนี้มันบ่ได้กินมีแต่เองกิน
ฮะ ก็ปลากระเจ้า
อืมแซ่บเนาะ
โอ้ตาไม่ได้ถืออยู่เหิน
อ๋อคู่แดด อ๋อยายยายพูด ได้ยินหลายเถอะครับเจ้าเฮ้ย
แหบหลายพี่น้อง
อืมแม่ก็มาส่งเมื่อนอนเนาะ
เริ่มมันเด้อฮะอิ่มหรือเปล่า ฮะ
จะกินกลางภาคด้วย
จักเจ๊หยังนี้
อืมเฮ้ยเขาพวกเธอบ่
อืม
เอาแม่มาคือพระเจ้า
เดี๋ยว เอาหยัง
โอเค
กินเนี่ยมันโต
อืม
อยากกินแล้ว
น้ำพักนะ
ปักหมด
อยากกินเคฟนะ
นี่ยัง
เกิดขึ้น
เราไม่หุ่น
ชุกอยู่บ่
ทุกกันนะสงสารรุด
คอยหาพวกกินได้กันแบบนี้ ขี้ลายก็ยาเด้อขี้ลายก็พวกกินเด้อ
จะให้กินเถอะบ่ เอาบานตาเสมนะ แกงนะเพิ่นแกงเมื่อโตได้เลย
โอ้ยบอกกินดู
เอ็งเคยได้กินแต่น้ำก็พักอ่ะ
เมื่อบางบาง
อืม
เลยเขียนว่าตก
เนาะ
โหลด
พวกกินน้ำแต่เด้อ
นั่นเหรอครับ
อุ๊บคือจำใหญ่ เขาเห็นอยู่แล้วตะกี้เจ้ากินหนังอีโพให้ลอกหนังจะบ่ลอก เขาเห็นอยู่แน่
เอออันหนังมันน่ะจะเคยกินอยู่หากว่าชวนตะแกงเบิดโตมัน
เป็นหยังอ่อมหมูจังบ่มีผักอืมจังคือมีแต่
อีโพบอกกินดิ
ตอนหมู
พักเลยตูดอุด
ไม่เคยอยากกินผักอะไรเอากินสักคนไปกินโต๊ะคอยกินโต๊ะมันดอก
ไปกินหมูบ่
ผักมันก็เย็น
ว่าอยากแล้วนอนเฉยนะพ่ออุ้ยอุ้ย อืม
หมูกินผักเส้นแช่ๆกับบ่กิน
อืม มากินข้าวเก๋อ
ผักบาบูมนะตักสองเจ้าผักเส้น
อืม
ไผได้หอยมาหลายจนได้ก้อยเนาะ
เดี๋ยวแดง
ไผ
ตาตาอัพตาเดี๋ยวแดง
ปะแปบ่ แดง
หอยตอนนี้ใช่อันนั้นมันใช่ตุ้มใช่อันนั้นมัน
ก็คือได้หน่วยเดียวจังซั่นดอก
ตัวเท่าน่ะ
คือก็ได้ก้อยหอย
ตา
คือสิเว้า
หอยเชอรี่บ่
บ่
บ่
หอยโก้
นี่หอยเชอรี่โยม
ไข่มันบ่ได้จัง
ตามันมันเอาออก ฉันเนาะ
เฮ้ยพอเห็นอันผัวอีหลามันบ่อยากเอาออกอ่ะ
เอามา
โอ้ย
กินเลย
รู้เคยไปเที่ยวออกบ้าบอกมันมันดิบคันดิบเหรอก้อย
มันต้มสุกนะอืมมันกิน
หอยเชอรี่นะ
นี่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 ข้าว
แม่น
บะ
นี่ นี่
เบื่อเด้อ
บ่เบอร์บ่เบอร์คันชุกนะเจ้าอย่า
ต้มสุกก็ดีเนาะ
สุก
มาเว้าบ่เบอร์คันชุกนะ
เฮ้ยไข่มันมันก็บ่ได้ออก
บ่มีเบอร์คันชุกนะ
อืม
น้ำไผ่
ผัวอีหลา อีหลาพากิน
คันดิบนะจังเบอร์
ต้องกินมันหู
มันกินเฮ้ยมันจิ้มเอามาแล้วมันกินเลยกับตำบักหุ่ง
แม่นบ่แม่น แม่นแล้วหอยแนวอื่นไง
เจอรี่
โอ้ยเจ้าเสือค่อยนี่นะค่อยกินมาพอแห้งล่ะ
อืม
บ่ บ่เบื่อบ่
เวอร์
ทำไมล่ะลูก
ลองก็กิน
หนูอยากเมื่อบ่
แม่นบ่
บ่เบื่ออืม
อืมเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วจะ
คันเฮ็ดสุกน่ะ
อืม
มาส่ง
แม่นบ่
คันดิบจังเบื่อ
อืม
ไม่เลยพอเขานอนอยู่เขาไม่ได้อยู่เขานอนรับอยู่เฮือนนั่นเลย
ให้เขานอนลูก
เมื่อควรเขานะ
อีแม่เห็นอยู่บ่ตำมาโถกินอยู่บ่ บ่อยากบ่
กินมากไม้กับ ผัดไข่เมื่อคืนน่ะ
อืม
ไปแดดนั้นทอดเราบ่มีผู้จำโผกับเมีย กูแก้ใจแล้วแซ่บเลย
เอามันแซ่บได้
มันเหลือโน่
อืม
อ่ะ เป็ดให้กินกับบ่จำจะเกิด
อืม มาบ่กินบ่
โอ้ยเผ็ด กูเผ็ดจำมาโถ
<laughs>
กินให้มันเบิดมื้อแรงอยากจะมาไหม
อืม
มันเบิดแด้
เขาไม่มาแล้วเบิดมา
มันเหนียวเพราะ
ค่อยมาเลยเด้ มาถามกู
เบิดจงไว้ไผ่มันกินเขา
ต้มให้ต้มหัวเจ้าก่อนเอาออกสิพี่
อืมกินให้มันเบิดก็มันเหนียว
ยายแปรให้กินทั้งหมด
อืมมันเหนียว
เขายายแปรให้มันแล้ว
ไว้มึงว่ากูอุ่นจะเคยอะไรนี่
อืม
อยู่ตลาดบ้านเรานั่นเขาเจ้าขุดขาย บ้านเราทางบ้านข้อยนะ
อืม
เขาเฮ็ดเป็นหนีบเป็นปิ้งเป็นปิ้งไว้ ทางบ่ตายได้แหละหนีบไว้ซื่อ
อืม
เฮ็ดเป็นไม้ปิ้ง
โอ้โทรมานั่นพูด
อืม ตัวละอันละซาบ่
อืม
โย
ถ้าขังแค่คู่ไว้ยังเพราะว่า
อืมมาตลาดเขายังมีมาเลย
ใช่ไหม
อืม
เขาบริเฮ็ดแข็ง
มันบ่ได้จ่าย
นี่บ่ให้มันตายมันตาย มันตายมันตาย
อือหือ อ่ะพี่หวานเนี่ยมากล้าปูเนี่ย
อืม นี่เดี๋ยว
บ่ซักถามคนคืน ไปตัดยางคนเดียวบ่ย้านผีบ่ผม ย้านอยู่จังเฮาจะตัดอยู่เฮาย้านผีอยู่เนาะของเพิ่น
มันใส่
บ่ซัก ของเพิ่นก็อยู่ใกล้หน้า
ตัวพระทางทางนั้นนะ
อืม
กับของเขาเนี่ยตรงนะใกล้ๆกันนะ
ภาพของเขาตรงไป เฮาย้านผีอยู่เนาะ
บ่เออ ผียังแต่ก็บ่มาเลาะ
เลาะได้
หัว
บ่ย้านย้านแต่ขี้เข็มมันนวด
แม่นมันกบมันเจ็บเนาะ
เลาะได้หรือว่าบ่เลาะเลย
มันเลาะตัวบ่ มันเอ็ดไปเลยใส่
กว่าจะเยอะไปลูกอ่ะ
กูไปจับป่า
คนพอ
หยออยู่ว้าวนะมันฮุบจะดุ้งได้กระแลนขึ้นมา หากบ่ได้มาได้ แจงแล้วตึกต่อ โอ้เอากูแล้วเนาะว่าโหโห
มึงฆ่ากะยาบ่
อืม โอ้ยอย่าเฮ็ดนั่นนี่เด้อว่าอย่าเฮ็ดนั่นนี่เด้อว่า
บ่ต้องบ่ มันเป็นป่า
อืมก็บอกแล้วเด้
คนถาม
อืมมันตึกว่าอย่าเฮ็ดตรงนี้เด้อว่า
อืม
ไปตูนปงแล้วบ่หมอกระปู
ไปเนี่ย ลืมแล้วเออใจน้ำหลายหลาย
จังหน่อยก็หมอกอันนั้นแหละ
กูหาบ่ได้มาได้กูตึกต่อ
ใช่ เออไม่นอก ใครมันอ้อแล้วใครจะเนาะ
ยกของมาให้ยายเลยของยายเบิด
ถูกให้จะแปลกจงมา
โอ้ยเหนียวแท้
ว่าก็จงไว้
ยันยายบ่กินเหนียวแห้งโพด
บ่กินมาละ
เออเอามามากิน
ก็บ่ได้จกมาหลายแล้วไว้ให้กันให้กิน
มันเหนียวโพด
เนี่ย
ขอซอยไผ่อ่อนนะ
จกมาให้นั่นแหละกิน
บ่ว่าอื่น
ใจน้ำไหลด้วยได้เลย
ลืมอะไร ข้าวเจ้าก็มีข้าวเจ้าก็ยัง
อืม มัน
ต้ม ต้มสุกโพดมันจ่อยกระปูน่ะ
อืม
<laughs>
แม่นคันสุกเกินลายนะบ่แซ่บ
เนาะ แต่คือหอยแหล้ว
ว่าบ่กินบ่กลับเลยนะ
หอยก็เฮ็ดสุกแล้วก็จ่อยนะ
โอ้ยอิ่มเฮ้ยบัดนี้อ่ะเป็นไงอิ่มแล้วเด้อ
บ่ กินบ่กลับปู
อิ่มละ
อืมอิ่มแล้ว กินแต่ดอกได้บัดนี้
อีห่านี่ให้ซีมว่าจางเข้มมันแห้งจางก็กู
จาง
เนาะจางเนาะ
กูหาบ่ปะ
อืม ซีมให้กูนะปากมันบ่อย
จักว่าผ่านแล้วคือกันนั่นแหละ
ของกูก้อยแล้วมันขึ้น
มันจะแปลกก้อนมันเข้มพอ
ผู้นึงบักกายบ่
อืม บ้า
ยาย
กินมันดู
ว่ามันเข้มเลย
ยาย
ผักเมียดบ่
คือจำปาเธออยู่
กินแต่ดอกแล้วไม่ได้อมนะ
ว่าไปตักน้ำให้ยายยังไงนะไหม
เอาไหมลูก
มันเก่งได้บ่
กินแต่ดอกได้ไม่ได้กินกับข้าวได้
เนาะบ่ได้กินเด้อของกินข้าว
โอ้อมนะ คนอิ่มแล้วเขา
มีกระปูดองใส่น้ำเนาะ
อืมกับปูดองครับ
อ่า ฮะ
มา เอา
ตะคุดอะตะคุดไม่ปะ ที่พาไปคุดตอนแรก หนึ่งเอาน้ำแข็งนอกระดองมันนี่
เอาแม่
อันนี้คือการถ้าอยากอุบนะถ้าบ่อยากให้มันมันแตกนะนอกน้ำแข็งก่อน
อืม
มันมันคือว่าแตก
นี่ไม่แดงก็เอา
อันเพื่องอันที่ไปส่งเฮ็ดอะไรซื้อนำเขาบ่
เออ
ฮะ
เออ
เอาตัวดังเนี่ย
ซื้อนำไผ
ชื่อเจ้าของหน้าเขา
ซื้อนำเจ้าของนาแล้ว จ้างให้รถคอยปั่นให้รถเขาไป มัดให้ โอ้
คือไม่เคยกินนะ
ไม่จักนั่งกินเฮ้ยมันหลายก็
นึกว่าเจ้าซื้อนำมันผู้เขามัดแล้ว
มันจะโค้งห่างนะ
ผู้เขามัดขาย
อยู่ปักกั้งเขาให้เจ้าของหน้าก้อนละสองบาทนะ
เอ้า
เอากิน
อยู่บ้านเฮามันแพงรถหมู่บ้านเขาไปให้เขาก้อนรถ
À tôi là ba tuổi rồi tôi
ย่านบ่ได้อัดเพื่องไปให้เขาก้อนละ หกบาทเจ็ดบาท
à tay là mà tử hơi tôi à tay là mà thầy là ó mà chịu
หอม นะ
มันหอยลายอันนี้เนาะ
หอมนะ
เนาะ
à chưa là là ta
หอยเลี้ยงบ่
บ่แล้ว
บ่
นี่ทับเอาก้นมาเนี่ยตา
แห่งล้านยานตื่นลานตื่นให้ว่าดัง
เราเอาดังเด้อล่ะเราบ่ได้ยินอ่ะ
ยันว่าเลี้ยง
มันกินอยู่บ่
หอยนี่น่ะก็เจ้าเลี้ยงอ่ะ
อันนี้อะ
อ๋อ เอ้ยเอ้ย เอ้ย
Đi tôi là đi tôi đi tôi tôi
แค่ยำเร็วไม่ได้
เอายังบ่อยากตื่นบ่
tôi tôi ta đi tôi tôi กินผัดเส้นไหมลูก
โอ้จะใส่ขันนะ
กินผัดเส้นไหม ผัดเส้นไหม เส้นผัดผัดเส้นไหมลูก เพราะคนน้อยได้ อ่ะ
เพชรเหรอเฮ้ย จักเพชรอันใดต่ออันใด กินเมื่อกูอ่านเอาเลย เพชรแต่มาโทนบ่
เดี๋ยวพี่น้อง จักเห็นจักเห็นหนาบ่เห็นหรอกเห็นหนาใครอยู่บ่
ไข่เห็นยัง
เอาอะไรล่ะ
ไข่กินข้าว
อืมไม่ต้องก่อน ก่อนบ่ก่อน
เวลาหลายแล้ว จบนี่นะครับพี่น้องเด้อ ถ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แน่ครับ
อย่าไปไล่อย่าไปไล่สดตัวนั้นเด้อ
อืม เรื่อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
ห้ามไปไล่สดตัวนั้น